พฤหัสศุกร์เสาร์พระเกศพระราหู มีดาวใหญ่สามดาว คือดาวพระราหู วันนี้เป็นวันตรง จงบันดาลความสุขสวัสดี ให้บังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า
อภิวาเทมิ ธัมโม โยมังโค โชตะโก มังคารฐานัง มังคารันตัง นะมามิหามงคล ของทวยเทพ เทวดา และมนุษย์ทั้งหลายทรงอาจแห่งมงคล ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ตาติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐาน สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ภะเย
ต่อไป พฤหัสศุกร์เสาร์พระเกศพระราหู มีดาวใหญ่สามดาว คือดาวพระราหู วันนี้เป็นวันตรง อีกต่อไปก็จะมีดาวใหญ่อีกดวงหนึ่งในวันที่สิบสามคือดาวพฤหัส และอีกต่อไปในวันที่สิบเก้าก็จะมีดาวใหญ่ ชื่อว่าพระเสาร์ สามดวงนี้ มีผลอย่างมากมาย ต่อสังคมประเทศชาติ ตัวตนบุคคลท่านทั้งหลาย เกิดความหวั่นไหวเกิดความระทึกใจ เกิดความร้อนใจเกิดความไม่สบายใจ อาตมาก็ต้องขออนุญาตว่า จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ ก็คืออ้างอิงเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นสรณะที่พึ่งอาศัยของเรา และพุทธมนต์ทุกบท เป็นพุทธมนต์ที่เกี่ยวข้อง ถึงทวยเทพเทวาทั้งเก้า หรือทุกชั้นฟ้าในจักรวาลนี้แล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายเบาใจ สบายใจ ทำใจให้สบาย ระลึกนึกถึงพุทโธไปด้วย ในขณะที่ พระเถรานุเถระ พระภาวนาจารย์ได้แผ่เมตตาในการทำพิธี จะได้เสริมสร้าง สติปัญญาบารมี ให้ทุกท่านมีวาสนาสูงยิ่งขึ้น มีเงินมีทองมียศมีตำแหน่งสูงยิ่งขึ้น มีสุขภาพพรรณนามัยแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นสืบต่อไป วันนี้ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วอาตมาก็ขอให้พิธีกรและเจ้าหน้าที่ ดำเนินการ สืบต่อไปณบัดนี้เถิด